รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท กสทโทรคมนาคม จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันเสาร์เวลา สิบเอ็ดโมงแบบนี้นะฮะเจอกับอ๋องและพี่ปอกับรายการดาวอาสาครับ
ถูกต้องค่ะอ๋องค่ะ
ทำไมครับ
อ๋องคิดยังไงถึงชวนพี่อ่ะมาออกกำลังกายอ่ะแค่เราทำงานเราก็เหนื่อยแล้วเราอยากที่จะนอนทำสปาอยู่บ้านมากกว่า
พี่ปอครับวันหยุดแบบนี้เนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยสนุกด้วยพักผ่อนด้วยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
อะไรแบบนั้นเราก็เลยใช้เวลาเตรียมตัวออกกำลังกายนานมากเป็นชุดออกกำลังกายกว่าจะไปแมทให้มันเข้าชุดกับเข้าสถานที่มันยากมาก
คุณผู้ชมครับ นี่คือการเตรียมตัวชุดออกกำลังกายแล้วใช่ไหมครับ
ฟังแล้วนะ
ทำไมครับ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยเราจะใส่สี่นิ้ววิ่งตามลู่แล้วเราก็จะ
คือใส่ส้นสูงวิ่ง
คือเราสามารถคือเราเราทำอะไรก็ได้อะ
โอเคใส่ส้นสูงวิ่งเข้าใจได้แต่ผมไม่เข้าใจว่าลิงแสมเขามีเกล็ดตั้งแต่เมื่อไหร่
อ๋อไม่เข้าใจแฟชั่นหรอก
<laughs> อ่ะโอเคแล้วถ้าเกิดเราบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาแค่เราสองคนล่ะยังมีเพื่อนที่เป็นหนุ่มหล่อของผมมาอีกหนึ่งคนพี่จะว่ายังไง
ก็ต้องดูว่าหล่อแค่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เอออยากรู้เลยครับ
อือหือ
อยู่นั่นครับ
ตามเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับ
อุ้มลงหน่อยสิ
ระวังระวังระวังอ่ะระวังระวัง
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห ครับ ไปครับ
ไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อย เหมือนส่องกระจกเราจะคล้ายๆกันพี่ถนัดซ้ายเราถนัดขวามันจะเป็นกระจกเท่ากัน
กันกตถาวรค่ะ
เย้ สวัสดีครับกัน
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
พี่ปอครับสวัสดี
กัน
ครับสวัสดีครับ
พี่อ๋องครับผมสวัสดีครับ
ไม่หล่ออย่างเงี้ย
เออพี่ปอน้ำลายฟูมปากเลยนะยืนอยู่เมื่อกี้
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
กันหล่อขึ้นมาเลยนี่ขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับดีเจกันกันตถาวรค่ะ
สวัสดีครับ
เราจะแนะนำไปเรื่อยๆเพราะมีความหล่อมากกัน
สวัสดี
happy นะ
happy ครับผม
เพราะว่าเรารู้มาตั้งนานแล้วเพราะว่าการ
ครับ
ครับ
จะออกกำลังกายบ่อยมาก
ใช
ใช่
่
คือออกกำลังกายมาออกกำลังกายทั่วไปฟิตโนฟิตเนสเนี่ยอาทิตย์หนึ่งกี่วัน
อืม
อาทิตย์หนึ่งประมาณ สามถึงสี่ วันครับผม
สามถึงสี่วัน
หนักนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ
เออ
ผมเล่นอาทิตย์หนึ่งครึ่งวันเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
แต่ก่อนละคลื่น อี เอฟ เอ็ม ของเราเนี่ยดีเจแต่ละคนกะโหลกกะลาง่อยเปี้ย
ครับ
พุงพุยล่ะเออ
มาก แล้วพอกันเข้ามากันเหมือนนำพาซึ่งความหวังมาบนบ่า
<laughs> ถูกนะ
กันเปล่งประกายออกมาอย่างนี้
ครับผม
ถามนิดนึงว่าเฮ้ยเวลามาเนี่ยเขาเล่นอะไรกันบ้างอย่างนี้
เอ่อเอ่อมันจะมีวิธีการเล่นหลากหลายกันไปอย่างกันเนี่ยปัจจุบันคือไม่อยากให้ตัวใหญ่กว่านี้ละ
อืมอืม อ่า
ผมก็จะเล่นแค่แบบให้กล้ามเนื้อมันทรงไว้
อ่า
แค่คือให้ตัวเท่านี้แหละ
ครับ
ครับผมก็จะเล่นทุกส่วนเลยของร่างกายเพื่อให้เป็นแบบ
โอ้
อืม
สมดุล
กัน
ใช่
ครับผม
กันที่ปอปอการันตีให้มาว่าเราใช้เวลาด้วยกันบ่อยแล้วคือเราจะรู้ไลฟ์สไตล์กันตลอด
เยอะครับ
พูดต่อไม่ได้เลยอ่ะคือพอจะรู้ว่าการเนี่ยเอออยู่จิมอ่ะอยู่ฟิตเนสอ่ะต่อยมงต่อยมวยถ้า
<laughs> ครับผม
อืม
อืม
อย่างนั้นเราไปให้ expert ทางด้านกีฬาอย่างกันเนี่ยสอนเราออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ได้เลย นี่ขึ้นหรือยัง ขึ้นสูงกว่านี้ครับ
เอาเงี้ย
เยอะไปครับเยอะไป ถวายบังคมเออใช่
กัน
ครับพี่
หืม
ถึงพี่จะยังอยู่ในวัยสาวแต่ว่า การปั่นไปพูดไปอะออกซิเจนมันเลี้ยงปอดพี่ไม่ทัน
เริ่มไม่ไหวใช่ไหม
ไปนั่งคุยกันมา
<laughs> ได้เลยได้เลยพี่อาหยุดก่อน
อุ้มลงหน่อยสิ
ระวังระวังระวังอ่ะระวังระวัง
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป๊ะมาก
ขอโทษจริงๆนะคะ
โอ้โหเชฟบะปะตึงตึงตึงปะ
ขอโทษทุกคนด้วย
เออ
นี่ตกลงเป็นเกมมา
ครับ ไม่ได้เป็น
ไม่ใช่ไม่บอกใครนี่ปิดกล้องเลยเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เป็นจริงๆ
ใช่ไหม
เออใช่
เฮ้ยแต่เราการันตีให้ได้ว่ากันไม่ได้เป็น
ไม่เป็น
คือคนใกล้ชิดจะรู้ว่าถ้ากันเป็นโรคต้องแตกอ่ะ
จะรู้ไม่เป็น
ใช่ได้ข่าวมาอีกหนึ่งข่าวว่า
จริงๆเก๋
ยังไงครับ
นอกจากกีฬาฟิตเนสต่างๆนานาเนี่ยนะยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ชอบมากเลยก็คือ
ครับ นั่นก็คือ
มีอยู่ในละครด้วยชกมวยใช่ไหม
การชกมวยใช่
เออทำไมชอบชกมวยอ่ะ
เออ
เอ่อการที่เริ่มชกมวยครั้งแรกเนี่ยก็คือนี่เลยพี่เปรมเป็นคนมาชวน
อ่า
พี่เปรมเสียคำบอกให้
ใช่ครับผมเนื่องจาก
เออ
ทุกคนรู้จัก
ว่าเขาก็รู้ว่าผมเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเขาบอกลองเปลี่ยนดูไหม
ครับ อืม
ลองมาเล่นดูเพราะผมก็เลยลองไปเล่นที่ Fairtex
ครับ
อาร์ ซี เอ ก่อนใกล้ๆ
ครับ
ค่ะ
บ้านเฮ้ยรู้สึกมันชกมวย
แล้วการ
แบบนี้
จริงๆครับ
เอะอะเอะอะก็ขึ้น status Facebook บ้างนู่นนี่นะว่า ผมอยู่จีน
In Gym at Fairtex อ่า
in gym อยู่แฟร์เท็ก
ครับ
เออ
วันนี้เราจะได้ไม่เห็นกับตาแล้วว่าเวลากันเนี่ยอยู่ในค่ายมวยเนี่ยเขามาซ้อมมวยต่อยมวยอะไรกันบ้างดีไหมออก
ผม
ถูกต้องนะครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบชกมวยธรรมดาจะมีภารกิจน่าตื่นเต้นให้การติดตามด้วยยังไงช่วงหน้ามาลุ้นกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปกับอีกหนึ่งช่วงของรายการฮะอาสาตาไวครับ
ค่ะ
อาสาตาไว ใครเคยหลงไหลแต่รสชาติโปรตีนแบบเนื้อนมไข่ อาจจะต้องเปลี่ยนมาเทใจให้กับอาหารมังสวิรัติแน่นอน เพราะอาสาตาไววันนี้จะพาไปรู้จักกับร้านอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เริ่มจากร้านแรก ร้านคุณเชิญ ร้านนี้เขาคัดสรรเมนูเพื่อคนรักสุขภาพโดยเฉพาะ เริ่มจากสลัดแขกคุณเชิญ ที่มากประโยชน์จากผักออร์แกนิก ทานคู่กับน้ำสลัดสูตรพิเศษแบบ peanut sauce ตามมาด้วยยำส้มโอ ที่ทานคู่กับใบชะพลูคลุกเคล้าเข้ากันด้วยน้ำยำรสกลมกล่อม ต่อด้วยร้านที่สองสลิมโบ อาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนทันสมัยค่ะ ด้วยหน้าตาอาหารแบบฟิวชั่น ซึ่งทุกอย่างล้วนทำมาจากถั่วเหลือง และใครที่รักสุขภาพ แต่ชอบอาหารรสจัดต้องไม่พลาดจานนี้ค่ะ ข้าวมันส้มตำไก่ย่าง ต่อด้วยห่อหมกทูน่าพันตะไคร้ที่มาพร้อมกับน้ำจิ้มสองรส ปิดท้ายด้วยสองสหายพันเบคอน ที่ดูยังไงก็ไม่เชื่อว่าเป็นอาหารมังสวิรัติแน่ๆค่ะ และร้านสุดท้ายกระท่อมมังสวิรัติที่คัดสรรเมนูเอาใจคนชอบทานอาหารฝรั่ง เริ่มจากเนื้อแกะย่างซอสมัสตาร์ด สะโพกไก่ซอสชีส และเนื้อสันราดซอสไวน์แดง คนที่เคยชอบเนื้อสัตว์ ลองเมนูทั้ง สาม นี้ต้องมีเปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพทั้ง สาม ร้านนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องหาโอกาสแวะมาทานกันให้ได้นะคะ ดาวอัปเดต สำหรับคุณผู้ชมที่รักการแต่งบ้าน หรือคู่รักที่กำลังสร้างบ้านใหม่ ดาวอาสาขออาสาพาไปงานแถลงข่าวเปิดตัวงาน Home Pro Expo ต้นแบบงานเรื่องบ้านตัวจริงครั้งที่ สิบเอ็ด ที่เขาจัดกันไปเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมา โดยบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชน ซึ่งภายในงานแถลงข่าวได้ระดมกองทัพผู้ผลิตและผู้จำหน่ายแบรนด์ดังมากมาย มาเสนอสินค้าเกี่ยวกับบ้านกว่า หนึ่งหมื่น รายการ พร้อมสิทธิพิเศษ ส่วนลดเพิ่มเติม และของสมนาคุณจากบัตรเครดิตที่ร่วมรายการแบบคุ้มครบจริง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมไปในงาน Home Pro Expo ต้นแบบงานเรื่องบ้านตัวจริง ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม ที่ Impact เมืองทองธานี คุณผู้ชมจะได้เลือกชมสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ จากหลากหลายแบรนด์ดัง และยังได้พบกับผู้เชี่ยวชาญที่มาให้คำแนะนำในการแต่งบ้านอย่างมืออาชีพ พร้อมร่วมเปิดรับไอเดียการตกแต่งบ้านแบบใหม่ กับการแสดงห้องตัวอย่างที่จัดให้คุณได้สัมผัสด้วยตนเองใครที่สนใจนะคะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมโปรเอ็กซ์โป ดอท คอม ค่ะ
Hi there.
อ้าว
เออเอ
How are
นี่
อ
ya?
คืออะไร
ผู้หญิงค่ายมวยอะ
เอาละฮะตอนนี้นะครับอ๋องกับกันก็พร้อมแล้วกันอยู่ในชุดนักมวยเรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ พันนวมเรียบร้อย
โอ้ดีดีไม่เคยมาสนามมวยเลยนะครับโอ้ย
เตรียมซ้อม <laughs> วอร์ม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 นิดนึงนิดนึงนิ่ม <laughs> เออซิกแพคครับ
เฮ้ยทำทำทำอะไรให้ทำอะไรให้ นิ่มไหม ดูแบบพุงปุยเลยนะอ้าวโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะฮะออกจะให้กันนะครับมาประลองนะฮะกับ
อืม
นักมวยจริงๆที่เขาซ้อมมวยอยู่ที่แบบแฟร์เทคแห่งนี้นะครับและคู่ต่อสู้ของกันนั่นคือท่านนี้เลยครับ พี่โอปอไปไหนดีกว่า
เออ
พี่โอปอ
Hi there
อ้าว
เอ
How are
นี่
อ
ya ผู้หญิงค่ายมวยอะ
คืออะไร
เราปรับปลื้มนะครับหน้าให้ที่สุดเลยรูป ร่างกำยำน่าจะชกชกแทนกันไหมล่ะ
Hi there
อ๋อ นี่คือคู่ต่อสู้ของกัน
ไม่จะชกแทน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำยำเลยเหรอ
อ่ะไหนไหนลองไปเดินมาใหม่สิ
Hi there
ยกที่หนึ่งอย่างนี้เหรอเออ
ไคลแม็กมันอยู่ตรง Hi there ไอ
อยู่ตรง นี้ โอ้ยแรงอีกกันแรงอีกเออเออ
เหนื่อยพักไหมเอาน้ำไหม
เออเออดี
เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ยเหนื่อย
เออดีดี
อ๋องพอแล้วห้ามกันพอแล้วอ๋อง
ดี ดี ดีหยุดครับ
พอค่ะพี่อันหยุดค่ะ
ครับ
มันต้องมีเข้าขวาอย่างนี้
ผมเริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหมเออพอไหมพอไหมวันนี้
เหนื่อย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  ครับผมพอแล้วครับพอแล้ว
พอนะครับเอายังไง
พอ
โอเค
ขอบคุณพี่อ่านด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่อั๋นครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับพี่อ่าน
สวัสดีครับ
พี่อันค่ะขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
การออกมาข้างหน้าเลยค่ะ
ป่ะป่ะ
เหนื่อยมาก
เห็นแบบว่าหน่วยก้านแล้ว
ครับผม
เตะอย่างหนักเตะอย่างแรงนะคะว่าแต่มันดูเหนื่อยมากเลยว่ะ
อ่า มันเหนื่อยมากพี่
เป็นแฟนกันแต่โดนอย่างเงี้ยวะ
โดนกันเตะเอาเตะ
โดนเตะทุกวัน
เออ
ป้าบเตะป้าบ
เพราะหุ่นก็ได้เหมือนเป็นกระสอบทรายเหมือนกันนะ
ไม่น่าหรอก จะ happy กับจุดไหนก็ได้กันต้องบอกว่าไม่เหมือนสิ
No comment ครับ อ๋อไม่เหมือนครับ พี่อ๋องพูดอะไรอ่ะ
เออ
เหนื่อยมาเหนื่อยมา
เออเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยครับผม
คุณผู้ชมค่ะหลายคนงงว่าเอากันมาต่อยมวยทำไมรายการดาวอาสาของเราเนี่ยนะคะจะต้องมีการทำความดีปอยอยากจะบอกว่าวันนี้กันมาทำความดีเหมือนกันค่ะแล้วก็จะนำเกี่ยวกับความรู้ความสนใจในเรื่องการออก
ครับ ใช่
อืม
กำลังกายแล้วก็เรื่องมวยเนี่ยแหละไปทำความดี
ใช่แล้ว
น่าสนใจมากแต่เราจะไม่บอกอะไรทั้งนั้น
เราติดตามช่วงหน้าแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้มีอีกหนึ่งช่วงมาฝากกันกับดาวทาวครับ
ดาวทาวน์
คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมมารู้จักกับศูนย์ฟื้นฟูและดูแลสุขภาพนะครับซึ่งใช้หลักการแพทย์แบบองค์รวมนะฮะรวมถึงบริการระดับ World Class แห่งแรกในทวีปเอเชียเลยนะครับกับที่นี่ฮะวิลล่าเมดิก้านั่นเองนะครับจะเป็นยังไงตามออกไปดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอ๋อง
คุณหมิววรมาศใช่ไหมครับอ่ะโอเคทำหน้าที่อะไรครับ
ค่ะ ค่ะ หมิวนะคะ เป็น Health Educator ของ Villa Medica Thailand ค่ะ
ครับผมซึ่งออกถามนิดนึงว่าหลักการแพทย์แบบองค์รวมเนี่ยคืออะไรครับ
การแพทย์แบบองค์รวมนะคะ เน้นที่การดูแลทั้งภายนอกและภายใน
อือฮึ
ก็คือทั้งร่างกายและก็จิตใจรวมถึงสภาพการดำรงชีวิตด้วยค่ะ
อืมโอเคแล้วเราอ๋องรบกวนให้คุณหมิวช่วยพาเดินชมหน่อย
ห้องแรกนะคะ เป็นการตรวจ
อืม
Live Blood Analysis นะคะ หรือ
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยคือ
ค่ะ การตรวจดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ห้องถัดไปนะคะ
ครับ
เป็นห้อง Bio Body Scan ค่ะ
ฮะก็คือเป็นห้องที่ดูแลในเรื่องขอ่ง
นี เป็นการใช้หลักการของกระแสไฟฟ้านะคะ
ครับ
วัดความสมดุลของปริมาณสารต่างๆในร่างกายค่ะ
อืม
ที่สำคัญนะคะ ทั้งสองขั้นตอนนี้เนี่ยไม่เจ็บ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร
ครับ
แล้วก็ยังใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยค่ะ
อืม อ๋อเหรอก็รู้ผลแล้วเนาะว่าเป็นยั่งไงเนาะ
ใช รู้ลึกถึงระดับเซลล์เลยค่ะ
เออเออดีดีดีนะเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยร่างกายเรามีส่วนบกพร่องยังไงจะได้ซ่อมแซมถูกด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็จะใช้ผลจากทั้งสองเครื่องนี้นะคะมาร่วมกับการซักร่างกายแล้วก็
อืม ครับ อือฮึ
ช่วยในการปรับไลฟ์สไตล์ของเรา
ดังนั้นเนี่ยก็ถ้ามาตรวจดูนะครับผู้ชมครับเราก็จะรู้ได้เลยว่าร่างกายเราจริงๆแล้วเนี่ยต้องการอะไรเพิ่มเติมหรืออะไรมากไปหรือเราต้องการยังไงกับชีวิตประจำวันเราบ้างซึ่งมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้แบบยาวนานขึ้นแล้วก็ happy ขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
Yeah. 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 If I can't do it,
เอาล่ะคุณผู้ชมครับดูเรื่องครบวงจรไปเลยของที่นี่นะครับยังไงต้องขอขอบคุณคุณหมิวมากๆเลยนะครับวันนี้ดูแลการพาอ่องเดินชมทั่ววิลล่าเมดิก้าเลยนะครับขอบคุณคุณหมิวมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณอ๋อง
ขอบคุณมากๆเลยคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอเชิญนั่งพักผ่อนด้วยค่ะ
อ๋อได้เลยครับ และอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่าการดื่มน้ำที่ผ่านกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพและได้รับมาตรฐานวันละ แปดถึงสิบ แก้วเนี่ยนะครับจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นด้วยครับ สดชื่นมากๆเลยนะฮะ
เราจะมาให้น้องๆที่แถวนี้เนี่ยเขารู้จักการออกกำลังกายกันใช่เพราะเป็นสิ่งที่ดีไงใช่ไหม
ครับ อ๋อ หล่อขึ้นมาเลย เออ
ตอนนี้เราสามคนนะคะ
เอาครับ ครับ
ครับ
น้องอ่องน้องการน้องว่าปอยอยู่ที่วัดหนามแดงค่ะ
ใช่แล้วมาทำไมครับกันครับคือเราเนี่ยรู้แค่ว่ากันเนี่ยจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบอาจจะมีเกี่ยวกับการชกมวยเล็กๆน้อยๆมา
ใช่ อืม
ต่อยมวย
ด้วย
ครับ
วัดเหรอ มวยบกมวยทะเลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็เออ
เดี๋ยวก่อนที่ต่อยกันแล้วตกน้ำเหรอ
ใช่ มันอยู่นี่มีคลอง
มีน้ำด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นก็คือเราจะมาให้น้องๆที่แถวนี้เนี่ยเขารู้จักการออกกำลังกายกัน
เออ ครับ เอ
ใช่เพราะเป็นสิ่งที่ดีไงใช่ไหม
อ เฮ้ยหล่อขึ้นมาเลยว่ะ
ดูดีไหมดูเป็นคนดี
ดูดีขึ้นมา
ดูดี
มาก
เลยอ่ะเป็นสิ่ง
อ่ะ
เออ
ที่พี่ว่าปอไม่เคยคิดได้นะครับเหตุการณ์แบบเนี้ย
เหรอครับ
แต่ฉันฉันก็ซื้อหนมมาแจก แล้วก็เป็นอะไรระยะสั้นน่ะ แต่ถ้าการมาสอนการออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนเป็นการปลูกฝัง
แล้วก็จบกัน ปลูกฝังให้เป็นระยะระยะยาวเหมือนว่าแทนที่เขาจะแบบเอ้ยวิ่งเล่นกันปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็หันมาเล่นกีฬาหรือว่าทำอะไรที่มันมีประโยชน์
เนาะ แล้วทำไมพี่กันถึงเลือกที่จะมาสอนเด็กวัดทำไมต้องเป็นเด็กวัดนะคะ
อืมเสียงน่ารักมากนะ
ขัดกับหน้าตา
<laughs> ไม่ก็คือที่เลือกเอ่อน้องๆที่อยู่ที่วัดก็เพราะว่าต่างคนก็ต่างที่มาใช่ไหมอาจจะแบบว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรที่แบบว่าได้ทำร่วมกันมากนัก
อืม ครับ
กลับมาจากโรงเรียนก็แบบว่าเอ้ยวิ่งลงวิ่งเล่นกันไปอะไรอย่างงี้เออ
ใช่ไหมบางคนอาจจะแบบว่า เดินทางผิดไปแบบยาเสพติดยาเสพติดอะไรอย่างงี้
ใช่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นกับเด็กไทย
ครับ อืม
ปัญหาเราคือว่า
ครับ
เราไม่มีเด็กที่จะสอนเราอาจจะต้องเจือนกลับไปนะ
พี่โอปอ ผมเนี่ยได้ไปตีซีกับหัวหน้าแก๊งหัวโจกของนี่
ของว่าน้ำแดงเหรอ
เด็กที่วิ่งเล่นอยู่ตรงนี้
แก๊งโอน้ำแดงเนี้ยเหรอ
ถือว่าซีกันไปแล้ว
ถือว่าซีกันไปแล้วเออ
จริงเหรอ งั้นเอางี้ให้การเตรียมตัว
ได้
ครับ
เดี๋ยวปอกล่องจะทำให้ดีที่สุดในการตามหาเด็กๆมาเป็นลูกศิษย์ครูกันแล้วก็เรียนการออกกำลังกายกันค่ะไป
เลย
ไปครับ
ค่ะ อย่า ไม่อย่าเลยเหรอ
นี่ไง เออ
เนี่ยแหละค่ะเราเจอแก๊งเด็กแฟนฉันแล้ว
เด็กๆครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ
บ้าบอลลูนสีมันเชยพี่พาไปออกกำลังกายไปมะ
เออเออ ไปไหมไปไหม
แบบเก๋ๆแบบแฟนพี่เนี่ยเขาว่างเขาอยากมาสอนน้องๆ
ไม่ใช่แฟนหรอกจริงเป็นลูกเออไปพวกเราลุยไปเลยเอ้ย เด้
โอเค
เด้เด้เด้
เอาเลยเนาะ
เด้เอาเลย
อะไรค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนน้องๆนะครับน้องรู้จักมวยไทยกันไหม เออมวยไทยต้องรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นคนไทยเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งมันไม่ใช่กีฬาที่รุนแรงแต่ว่าเหมือนว่าเป็นการฝึกทักษะการใช้ร่างกายให้สมดุลมากกว่านะเดี๋ยวยืดกล้ามเนื้อก่อนเลยนะครับอ่ะเอามือแตะกางขาออก
เออ
เวลาก่อนที่เราจะต่อยมวยเนี่ยเราต้องรู้รู้จัก footwork ของเท้าก่อนใครถนัดซ้ายบ้าง มีไหม ขวาหมดเพราะฉะนั้นเหมือนส่องกระจกเราจะคล้ายๆกันพี่ถนัดซ้ายเราถนัดขวามันจะเป็นกระจกเท่ากันไอ้ข้างที่ไม่ถนัดไปข้างหน้า
ข้างนี้ไม่ถนัดอ่ะต้องเป็นข้างซ้ายอย่างแน่นอน
อ่า ถูกไหมเออตั้งตั้งการ์ดตั้งการ์ดดูขาเวลาเราจะฟุตไปทางทางขวาขวาตัวเองเอาขาหน้าไปก่อน ขาหลังตาม ถ้าไปข้างหน้าเหมือนกันขาหน้าไปก่อนขาหลังตาม
นี่นะ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะอยู่ที่ขาหน้าทั้งหมดถูกไหม อ่ะไปซ้ายซ้ายตัวเองหนึ่งเก้าขาหลังตาม เออส่วนการออกหมัดออกจากไหล่ ไม่เราไม่ออกอย่างนี้ เราออกจากไหล่คือไปทั้งตัว มือปิดอย่างนี้สองสองอันเลยปิดหน้าเวลาโดนต่อยจะได้ไม่โดนเนี่ยเห็นไหม ก็คราวนี้เตะบ้างก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าหนึ่งก้าวแล้วค่อยเตะ เตะเตะคือวาดออกไปด้านข้างอ่ะเดี๋ยวพี่ถนัดซ้ายพี่ทำให้ดูก่อน ปั๊บวาด นึกออกไหม
วาด
อ่าอ่าไหนพี่กันพี่กันทำให้
เยี่ย
ครับ
ดูครับ
อ่ะนะครับก็เดี๋ยวพี่อ๋องจะเป็นคนล่อเป้าให้ดู ผมเท้าซ้ายพี่อ๋องครับนิ่งๆอย่างนี้ พี่จะก้าวเท้าก่อน หนึ่งเตะอ่าประมาณนี้
โอ้ยอ่องเท่จังเลย
อย่างนี้
พี่อ๋อง
ไม่ครับ
โอ้โห
เอา
อะไร
เป๊ะ
เท่าเมื่อกี้ครับ
<laughs> ทำเมื่อกี้ครับ
เพราะถ้าแรงกว่านี้จะโดนจมูกหักครับ
โอเค โอเคครับ
เอ๊ะ
เอ
เออ
อ
มีอะไรอีกไหมอีกสักหนึ่งท้ายกับน้อง
นะครับ เดี๋ยวสักหนึ่งท่าเอาเป็น combination เลยเอามารวมกันเลยแล้วกันนะคือเมื่อกี้หนึ่ง
รวมกัน
สองแล้วเตะทีเดียวพูดง่ายๆ
ค่ะ
หนึ่ง สองแล้วเตะเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น
อ่า
เด็กๆสนุกไหม
เย้
เด็กๆน่ารักอ่องอ่องเยอะไปอ่องเยอะไปกันนี่คือครั้งแรกที่มาสอน
เยอะครับ สนุกไปด้วย
ครับผม
มวยน้องๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่มาเป็นครูฝึกครับผม
รู้สึกยังไงคะ
อืม
ก็รู้สึกดีนะครับที่ได้มาสอนน้องๆให้ออกกำลังกายเป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆจะได้เอาไปแบบให้มีสุขภาพดีกันใช่ไหม
อืม ครับ อืม ใช่แต่ว่าบอกไว้ก่อนนิดนึงว่า
ค่ะ
ครับ
อย่าเอาไปแบบทะเลาะวิวาทกันนะ
เอออย่าไปตีกันเองเพราะว่าเป็นแค่แบบว่าเป็นศิลปะการป้องกันตัว
ใช
อืม
แล้วก็การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องเป็นมวยไทยอย่างที่กันชอบ
่ ครับ
ค่ะ
อาจจะไปเล่นฟุตบอลเล่นบาสเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับทำ
ถูกต้องนะครับ
ต้องค่ะ
สม่ำสม่ำเสมอ
วันนี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณดาวอาสาของเราด้วยนะครับคุณกันกันตถาวรครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากนะ
มากๆ
พี่อ๋องครับขอบคุณ
คะขอบคุณกัน
นะครับขอบคุณ
พี่โอปอ
มาก
มากๆขอบคุณน้องๆทุกคน
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ดาวอาสาของเราคุณกันกันตถาวรค่ะแต่วันเสาร์หน้าจะเป็นใครติดตามได้
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์โอปอลกับอองเจอ standby ไว้สำหรับรายการดาวอาสานะคะแต่วันนี้เราสามคนลาไปก่อนค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บายเด็กๆบ๊ายบายลูก
ทำให้เกิดประโยชน์
ครับ
ให้น้องๆเยาวชนหรือเด็กวัด ที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จะได้ห่างไกลพวกยาเสพติดหรือไปเล่นพวกกงพวกเกมมาแล้วก็จะไม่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 เกิดประโยชน์
วันนี้ก็ได้มาทำกิจกรรมเอ่อเป็นดาวอาสากับรายการดาวอาสานะครับก็รู้สึกดีมากตั้งแต่ที่ได้ไปซ้อมมวยไทยนะครับที่ค่ายแฟร์เทคก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำอยู่แล้วเป็นการออกกำลังกายนะฮะแล้วก็ได้มาสอนน้องๆด้วยที่อยู่ที่วัดนะครับในการออกกำลังกายก็คือซ้อมมวยนิดๆหน่อยๆเป็นพื้นฐานนะครับทำให้น้องๆเนี่ยก็จะได้เป็นปลูกฝังในเรื่องของการรักสุขภาพดีใจมากๆที่ได้ทำแบบนี้ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ต่อศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ต่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
แบบเวลาเดินไปนานขนาดไหนก็รู้ว่าฉันรักเธอนานขนาดไหน
ขอเสียงปรบมือให้คุณต่อศักดิ์สิทธิ์ครับ
คุณค่ะ
ไม่ได้เสี่ยวต่างจากผมเลย
โปรดจำไว้อ้าว ไม่ว่านานเท่าไร จากนี้
สนับสนุนการอาสาในครั้งนี้โดย เอ เจ Mobile Phone เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง โรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์นแมรี่สระบุรี คุณธรรมเท่านั้นทำให้มนุษย์มีเกียรติ โทร ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ เกมโออิชิคาเฟ่ซิตี้จากโออิชิ ยู เอช ที แคท สุนทรียภาพเพื่อการสื่อสาร
ไม่
ใช่พูดแล้วจะอ้วก
แม่ผมบอกว่าพี่โอปอได้ถ่ายเพราะหน้าเหมือนเสือว่ะ แล้วก็รูปร่างเหมือนเสือโครงร่างความใหญ่ของร่างกายเหมือนเสือใช่
คนไม่แคร์ปฏิตลาดยุโรปมีนักมวยต่างชาติในค่ายมาก็เลยค่อนข้าง
เลยรู้ตัวว่าตัวเองเป็นจุดขายล่ะก็เลยเตรียมพร้อม
เราจะเป็นหน้าเป็นตาที่ดีของประเทศไทยแล้วก็จะไม่ทำให้คนไทยผิดหวังเพราะแบกชื่อเสียงของประเทศอยู่บนบ่า